เอาศูนย์เนาะ
อนุญาตคนเฒ่าก่อน
อ่าเกมเจ็ดเด้อ เออลูกเล็บ
ดูตัวรอบนี้
อืมครบรอบก็ได้แล้วแต่จะทำน่ะกระโดดกระโดดม้วนก็ได้
เฮ้ยทำจริงครับ
เออแล้วแต่จะทำกระโดดม้วนก็ได้เอา
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
เปลี่ยนเราจะอะไรก็ได้
ศูนย์ศูนย์โอ้ศูนย์หนึ่ง
ทำอะไรก็ได้เปลี่ยน
ออก ออก ลูกดิเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะเฮ้ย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 มาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ย เฮ้ยเสียเฮ้ยได้เว้ยถูกตัวเฮ้ย เออ เฮ้ยได้นั่นน่ะมุงอัดตัวเนาะลุกไม่ทัน เฮ้ย
เอาอะไรอีก
เฮ้ยลูกอัพลูกออก เฮ้ย เออ ออก เฮ้ย
อีลูกตึก
เฮ้ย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 มุงอัดตัว มุงอัดตัวเว้ยมุงอัดตัวว่ะไอ้แต้มมุงอัดตัวไอ้แต้ม
สองหนึ่ง
เออ เฮ้ยเฮ้ย ออก
เฮ้ยแรงแต่ว่า
เฮ้ยมียงมียงหมูอัดตัวเว้ย ออก
หนึ่งสอง
รับให้เว้ย ออก สองสาม เท่าไหร่
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
เอาสี่หนึ่ง ดูเลยเนาะ เฮ้ย ลูกดี จะเล่นไหม จะเล่นได้นะ
ชัดเจนลูก เสียครับ
เสียครับโดนตัวครับหลุดคูดไม่ได้นะครับเต็มล็อกนะครับ
สองสี่
โดนทำไม่ได้นะขาสาวหามยุ่งเอ้ยออกเอ้ยมงกิน
สี่
กระโดดม้วนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะหยอดเฮ้ยดีลูกดีลูกดี ลูกดีลูกดี ลูกนี่จะเล่นไหม
สาม
จะเล่นไหมจะเล่นเสียสองร้อยจะเล่นไหมจะเล่นเสียสองร้อย เฮ้ยเสียเสียเฮ้ยเสีย เสียสองร้อยเว้ย
นักกีฬาไม่มีความสุภาพครับ
เออมีมารยาทเลย
ใช่ครับ
เยี่ยมมากเป็นตัวอย่างมันดีเล็กหน่อยไงแหละ เฮ้ยจะล่มแล้ว เฮ้ยอะไรวะ
สี่เท่าครับ
เอาเฮ้ยขามเว้ยลูกนี้เว้ยลูกโกจับหนึ่งลูกเฮ้ยเฮ้ยเสียเสียเสียลูกนี้กรรมการเห็น
ห้าสี่ครับ
ต่อเสือเอาวะถ้าได้ไม่เสีย เฮ้ยลูกดีดี เฮ้ย เฮ้ยโดนหัวเสาแปะออก
สี่
สี่ครับ
หนึ่งเดียวครับ
ออกครับลูกนี้ครับออกครับ
หนึ่งเดียวครับ
เดียวเกม
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตเกมจ้า เฮ้ยมุงหัวเฮ้ยลงเว้ยจับหนึ่งเฮ้ยลงเว้ย เฮ้ยเสียแล้วจับเลยจับเลยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ย ออกเว้ยออกเว้ย
หนึ่งออก
อืมรับให้ ออก
ห้าหก
อ่าหกเอาสูสีว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสนหล่อเฮ้ยเฮ้ยมันจะหมดอัดตัวว่ะ เออมันจะหมดอัดตัว ถ้ามันถ้ามันใช่หัวน่ะปล่อยเลยเอ้ยลูกดีลูกดีลูกดี ลูกดีลูกดี เกมยัง โอ้เกมเลย